สวัสดีครับ ร้าน O Power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ วันนี้นะครับมี สวิทชิ่ง มาใหม่นะครับ เป็นรุ่น แปดสิบ แอมป์นะครับ เรียกว่าเพิ่งจะเข้ามาล่าสุดนะครับ จะตัวลักษณะขนาดเดียวกับรุ่น ห้าสิบ แอมป์นะครับ แล้วลักษณะเดียวเท่ากับรุ่น สามสิบ แอมป์นะครับ บางคนสับสน เอาเอาเอารุ่นเดียวกันมาโม้ว่าเป็นแอมป์นู้นแอมป์นี้หรือเปล่าเราไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเราทำอะไรเราต้องมีการ test ให้ดู ว่าจริงหรือเปล่านะครับอ่านี่ครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นพัดลมพัดลมลูกปืนนะครับ แล้วก็รอบไม่จัดนะครับ ความเร็วกำลังดีเน้นทนทานนะครับ นี่ครับ นี่ครับอ่ารุ่น แปดสิบ แอมป์นะครับ นี่ครับ อ่า ก็ นี่ครับ ก็เหมือนตัว สามสิบ ห้าสิบอะเหมือนอ่าตัวขนาดเดียวกันครับ แต่แต่บอกได้เลยว่าแอมป์ไม่เท่ากันแน่นอนครับก่อนนี้เรา test รุ่น แปดสิบ แอมป์ครับ test ไปได้สองร้อยแอมป์โอ้โหแรงมากตัวนี้นะครับ แรงจริงครับขายดีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์แบบตัวเดียวนะครับ เพราะว่าอ่าหลายคนชอบทำหาแบบตัวเดียวแรงๆเนี่ยไม่เอาแบบประกบเงี้ยแต่ยังแต่แบบประกบกันก็ยังขายอยู่นะครับห้าสิบคูณสามกับหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ห้าสิบคูณสองกับร้อยแอมป์งี้ครับแล้วก็มีรุ่นแบบฟังฟังบ้านนะครับนี่ครับติดวัดโวลต์แล้วก็ไม่มีสายคีบราคาประหยัดนะครับอ่าเอาไปต่อเครื่องเสียงฟังบ้านโดยไม่ต้องใช้สายคีบนะครับอ่าต่อแบบราคาประหยัดแล้วส่วนรุ่นแบบนี้ครับเราจะขายเป็นแบบมีครบชุดพร้อมสายคีบกับตัวเปล่าๆเลยอย่างเงี้ยครับก็ก็ขายขายประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป test แอมป์กันเลยนะครับว่าโม้หรือเปล่านะครับอ่ะลองดูนะครับ อ่ะก็อ่าก่อนอื่นนะครับเรามา test รุ่น ห้าสิบ แอมป์ให้ดูกันนะครับอันนี้เราขายมานานครับหลายปีมากครับว่าได้แอมป์ประมาณเท่าไหร่ครับมาเปรียบเทียบกับอ่าแปดสิบ แอมป์ซึ่งตัวลักษณะมันจะเหมือนกันครับบางคนว่าเอา ห้าสิบ แอมป์มาโม้เป็น แปดสิบ แอมป์หรือหรือเปล่านะครับเราเอามา test ให้ดูทีละตัวนะครับว่าอ่ามันแตกต่างกันนะครับมันไส้ในมันไม่เหมือนกันนะครับอ่ารุ่นนี้รุ่น ห้าสิบ แอมป์นะครับอ่า test แอมป์ให้ดูครับแคมมาตั้งมาที่ สี่ร้อย แอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะคีบด้วยสปริงนะครับอ่าคีบด้วยสปริงให้ดูนะครับอ่ะลอง test ดูนะครับ นี่ครับห้าสิบเอ็ดแอมป์นะครับอ่ะมองไม่ทันใช่ไหมเรากด max นะครับเดี๋ยวเรากด max ให้ดูนะครับ อ่ะกด max นะครับ อ่ะนี่ครับ ห้าสิบแอมป์นะครับนี่ครับมันคือ max อันนี้ห้าสิบหกด้วยนะครับ อ่าเราจิ้มให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราทีนี้ทีนี้เราจิ้มแบบต่อเนื่องนะครับอ่าเราจิ้มแบบต่อเนื่อง นิดนึง นี่ครับ ลดมันจะลดไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะลดไปเรื่อยๆครับสปริงมันจะเริ่มร้อนนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ครับสปริงก็จะเริ่มร้อนแอมป์จะลดลงเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา test รุ่น แปดสิบ แอมป์ต่อเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ สวิทชิ่ง แปดสิบ แอมป์นะครับ จะมา test ดูว่าได้แอมป์ถึงหรือเปล่าครับ เราต้องวัดด้วยนี่ครับ clamp meter มาตรฐานนะตั้งไปที่ สี่ร้อย แอมป์นะครับ นี่ครับใช้ใช้สปริงนะครับในการ test นะครับ test load นะครับอ่า test ให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำการ test ให้ดูนะครับ ดูที่หน้าจอมิเตอร์นะครับ นี่ครับอ่าเจ็ดสิบแปดนะครับ เราขยับสปริงให้อีกนิดนึง นี่ครับแปดสิบเอ็ดนะครับ อ่าเราเดี๋ยวเราตั้ง max ให้ดูอีกทีด้วยด้วยนะครับนี่เอาให้ max นะครับ อ่าตั้งกด max นะครับเพื่อดูไม่ทันนี่ครับกด max นะครับเอา test นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับขาอยู่ที่แปดสิบสองแอมป์นะครับ อ่าแอมป์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ switching ที่นี่นะครับอ่ามีหลักฐานให้ดูนะครับเราเราถ่ายให้ดูให้เห็นนะครับว่าได้แน่นอนนะครับอ่ะโอเคนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์แท้นะครับ มา test ว่าจะได้สักกี่แอมป์นะครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ clamp ดี ซี นะครับมาตรฐานนะครับนี่ครับปรับไปที่สี่ร้อยแอมป์นะครับ อ่าเรากด max ไว้เลยนะครับจะได้รู้แอมป์ peak นะครับ นี่ครับ เนี่ย เนี่ยแป๊บๆให้ดูก่อนครับแป๊บๆก่อนครับอ่าเราแตะ peak นะครับ เดี๋ยวเราแตะ peak เลยนะครับ อ่ากดจี้ อ่ะ นี่ครับ กดให้ดูนะครับ max เท่าไหร่นะครับ สองร้อยสี่สิบหกแอมป์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์ peak ไปร้อย สองร้อยสี่สิบแอมป์นะครับ แรงจริงครับ สุดยอดต้องบอกว่าสุดยอดยกโป้ให้เลยครับแรงจริงครับของใหม่ใช้ยาวๆไม่ต้องกลัวพังด้วยครับ อ่ะเป็นไงบ้างนะครับหลังจาก test ให้ดูนะครับแต่รุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์ครับเราต้องขออภัยนะครับเราไม่ได้ test ใหม่วันนี้นะครับอ่าเราเคย test ไปแล้วเลยเอาคลิปเก่างวดที่แล้วมาเอามาตัดต่อให้ดูนะครับอ่า test ได้ถึงสองร้อยกว่าแอมป์เลยนะครับเรียกว่าของแท้นะครับอ่าถ้าเป็นศัพท์ไปรุ่นก็ของแท้ของแท้ <laughs> ก็นี่ครับอ่ากล่องลักษณะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ากล่อง อ่าสามสิบแอมป์กับห้าสิบแอมป์ก็กล่องขนาดเท่ากันนะรุ่นแปดสิบแอมป์ขึ้นมานี่กล่องใหญ่ตัวเล็กแต่ใส่กล่องใหญ่ครับนี่เป็นปิ้นเขียวนะครับนี่ครับห้าสิบแอมป์ปิ้นเขียวส่วนสามสิบแอมป์จะเป็นปิ้นเหลืองนะครับเราหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์ก็จะเป็นกล่องใหญ่เลยครับอ่านี่ครับอ่าเราเรามาชั่งกิโลให้ดูด้วยก็ได้ครับ นี่ครับสามสิบแอมป์นะครับ อ่าหกขีดกว่าๆนะครับเนี่ยเอารุ่นห้าสิบแอมป์นะครับ เจ็ดขีดกว่านะครับต่างกันประมาณขีดหนึ่งก็สามสิบกับห้าสิบรุ่นแปดสิบแอมป์นะครับ อ่าแปดประมาณแปดขีดนะครับแต่ห้าสิบกับแปดสิบอันนั้นหนักใกล้เคียงกันนะครับอ่าแต่ขดลวดมันใหญ่กว่าเฉยๆครับมันต่างแค่ที่ขดลวดส่วนร้อยแปดสิบแอมป์อ่าเป็นนี้เป็นกล่องเปล่าครับ <laughs> ก็ก็จะหนักหนักหนักกว่าครับเดี๋ยวเรา หนักกว่าอยู่แล้วพอดีมันมันมาพร้อมพร้อมสายครับ ก็โลปลาจริงตัวเปล่าประมาณโลก็กว่าครับโลกว่าครับอันนี้มันชั่งพร้อมสายครับ ก็ก็หนักกว่าเพื่อนนะครับเอาง่ายๆคือโลโลก็กว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่าใครชอบอ่าอันไหนก็อ่าจัดได้เลยครับจะเอาแบบห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแบบตัวเดียวครับหรือจะเอาแบบห้าสิบประกบกันอย่างนี้ก็มีครับห้าสิบประกบกันก็มีห้าสิบแอมป์ร้อยแอมป์หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์สองร้อยแอมป์ทำได้หมดแล้วครับอ่าก็แล้วแต่จะสร้างนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ